ทำบุญหรือทำบาประวังตกนรกไม่รู้ตัว หลายคนเชื่อว่าการทำบุญให้ได้บุญนั้นต้องทำอย่างจริงจัง เช่นไปตักบาตรที่วัดใหญ่ ไหว้หลวงพ่อชื่อดัง บริจาคเงินจำนวนมาก ถวายสังฆทานยิ่งใหญ่ หรือต้องบวชเณรหรือบวชชีพราหมณ์เท่านั้น จริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้เป็นความเชื่อที่ผิด การทำบุญให้ได้บุญนั้นสามารถทำได้หลายวิธีไม่จำเป็นต้องเข้าวัดอย่างเดียว แค่คิดดีทำดีอยู่เสมอ รักษาศีลให้ได้อย่างน้อย5ข้อทุกวัน ถือว่าเป็นการทำบุญแล้วครับ ในทางพุทธศาสนาบุญนั้นไม่สามารถล้างบาปได้นั้น จึงมีความหมายว่า เมื่อได้ทำบาปแล้ว บาปนั้นจะติดตัวเราไป และไม่สามารถจืดจางได้ด้วยการทำบุญชดเชย ความคิดที่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ทำบุญเอานั้น จึงเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง การทำบาปนั้นก็เปรียบได้เหมือนกับการกระทำทั่วไป เมื่อทำไปแล้วจะไม่สามารถย้อนเวลากลับมาแก้ไขได้ ดังนั้นทุกการกระทำในชีวิตควรจะได้รับการไตร่ตรองก่อนเสมอ รวมไปถึงการทำบุญด้วย วันนี้เราจะรวบรวมการทำบุญแบบผิดวิธีมาฝากท่านผู้ฟัง เพื่อที่เราจะได้ทำบุญกันอย่างถูกต้อง ไม่เดือดร้อนฝ่ายใด แถมยังได้บุญเต็มๆอีกด้วยครับ ทำบุญแบบผิดวิธี การทำความดีคือการกระทำที่ก่อให้เกิดความพอใจ และผลประโยชน์สุขต่อตัวเองและผู้อื่น เป็นการกระทำที่ไม่ต้องเบียดเบียนผู้ใด และที่สำคัญต้องไม่ก่อให้เกิดโทษ ในปัจจุบันมีความเข้าใจผิดๆว่า การทำความดีเพียงแค่เจตนาดีก็พอแล้ว ผลลัพธ์ไม่สำคัญ แต่ในความเป็นจริงการทำความดีต้องคำนึงถึงสถานที่ บุคคลและเวลาด้วย การกระทำความดีที่ไม่ถูกที่ไม่ตรงกับบุคคลหรือผิดเวลานั้น จะส่งผลเสียมากกว่าผลดี ตามที่ทางพระพุทธศาสนากล่าวว่า เป็นทางวิบัติเสื่อมเสีย ไม่ทำให้เจริญทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ถ้าท่านกลัวว่าจะเผลอทำบุญแบบผิดวิธีไป วันนี้เรามีวิธีการทำบุญที่ไม่ถูกต้อง แต่กลับได้รับความนิยมอย่างมาก ให้ทุกท่านได้รับฟังและพิจารณาครับ ปล่อยชีวิตสัตว์ ปล่อยนกและปล่อยปลา ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นสำนวนไทยที่สื่อความหมายได้ว่า การปล่อยให้มีอิสระให้หลุดพ้น จากเรื่องค้างคาใจ สังคมพุทธศาสนาจึงได้นำสำนวนนี้มาใช้เป็นอีกหนึ่งในวิธีการทำบุญ เพื่อให้สัตว์ที่โดนกักขัง และใช้ชีวิตผิดจากธรรมชาติได้หลุดพ้นและได้เป็นอิสระ แม้ว่าความตั้งใจในการปล่อยนกปล่อยปลาจะบริสุทธิ์ หวังให้ชีวิตอิสระแก่สัตว์เหล่านี้ แต่หารู้ไม่ว่า ผลลัพธ์จากการทำบุญนี้กลับเป็นปัญหามากกว่าเป็นการให้ เพราะก่อนที่คุณจะได้ปล่อยพวกเขา สัตว์เหล่านั้นถูกจับมาให้คุณปล่อยนับครั้งไม่ถ้วน ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมาน พลัดพรากจากครอบครัว หรือถึงขั้นถึงแก่ความตาย ประเภทของสัตว์ที่นิยมปล่อยเป็นอันดับหนึ่ง นั่นคือปลาไหล แต่หารู้ไม่ว่าปลาไหลนั้น ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ใต้น้ำลึก เพราะโดยธรรมชาติของปลาไหลต้องอยู่ในน้ำตื้น แฉะ และมีโคลนให้มุดนั่นเอง การปล่อยเต่า ก่อนอื่นต้องทราบก่อนนะครับว่าไม่ใช่เต่าทุกประเภทจะว่ายน้ำได้ เช่นเต่าบก จะมีกระดองที่หนักมาก ที่สำคัญมันว่ายน้ำไม่เป็น ดังนั้นเมื่อถูกปล่อยลงน้ำจะมีโอกาสสูงที่จะจมน้ำตาย เต่าน้ำจืดจะมีกระดองที่แบน และน้ำหนักที่เบากว่าเต่าบก เต่าน้ำจืดสามารถว่ายน้ำได้ แต่มันต้องการพื้นดินสำหรับพักหายใจ เต่าทะเลคล้ายกับเต่าน้ำจืด มันมีกระดองที่แบนและน้ำหนักที่เบา และนอกจากนี้เท้าทั้งสี่ยังมีลักษณะเป็นครีบ เพื่อช่วยในการว่ายน้ำอีกด้วย ทั้งนี้เนื่องจากเต่าทะเลใช้ชีวิตอยู่ในน้ำได้ปกติ ดังนั้นก่อนทำการปล่อยเต่า ควรศึกษาให้แน่ใจก่อนว่า เต่าในมือของท่านนั้นสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่ เพื่อเป็นการป้องกันทั้งชีวิตของเต่าเอง และเจตนาที่บริสุทธิ์ของเราเองด้วย การถวายสังฆทาน ทางสังคมพระพุทธศาสนามีความเชื่อกันว่า การถวายสังฆทานเป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์อย่างมาก เนื่องจากการถวายสังฆทาน เป็นการถวายของที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้อาหารแห้งให้แก่พระสงฆ์ โดยไม่ระบุว่าต้องการถวายให้รูปใด ดังที่พระพุทธเจ้าได้เคยตรัสเอาไว้ว่า การถวายสังฆทานแก่คณะสงฆ์มีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานเฉพาะเจาะจงแก่พระพุทธเจ้านั่นเอง การถวายสังฆทานเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด หากมีกำลังมากควรถวายให้ครบปัจจัยทั้งสี่ก็คืออาหารคาวของหวาน เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค น้ำดื่มและที่อยู่อาศัย อย่างไรก็ตาม มีบ่อยครั้งที่ญาติโยมได้ซื้อชุดสังฆทานจากร้านค้าราคาถูก จึงขายบรรจุภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยของไม่มีประโยชน์และไม่มีคุณภาพ เช่นของหมดอายุเป็นต้น ซึ่งสุดท้ายแล้วของเหล่านั้นจะกลายเป็นขยะ ถูกทิ้งไว้ในวัดเสียมากกว่า ดังนั้นการทำสังฆทานในครั้งนี้จะเป็นการสร้างบาปมากกว่าการทำบุญ ใส่บาตรด้วยเงิน การใส่บาตรด้วยเงินนั้นบุญหรือบาปกันแน่ นี่ก็เป็นคำถามที่ถกเถียงกันมานาน เนื่องจากการตักบาตรทำบุญเป็นวิธีที่ง่าย และสามารถทำได้ทุกวัน ญาติโยมทั้งหลายจึงมักเลือกที่จะสะสมบุญโดยวิธีการนี้ แต่เนื่องจากการทำบุญในรูปแบบของการใส่บาตรทำได้ทุกวัน หลายคนจึงเลือกใส่บาตรด้วยเงินแทนข้าวสารอาหารแห้ง โดยให้เหตุผลว่า 1. การใส่บาตรด้วยเงินมีประโยชน์มากกว่าการใส่บาตรด้วยอาหาร เพราะสามารถนำเงินไปซื้อของใช้ที่จำเป็นอื่นๆได้ 2. สะดวกกว่าการไปซื้ออาหาร ทำให้เราสามารถทำบุญได้ทุกวัน แต่ความจริงแล้วการใส่บาตรด้วยเงินสดเป็นการทำบุญที่ผิด เพราะเงินไม่ใช่หนึ่งในจตุปัจจัย หรือปัจจัยสี่ของภิกษุ อันได้แก่เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่นอนที่นั่ง ยารักษาโรค ดังนั้นการนำเงินไปใส่บาตรตรงๆนั้น จึงเป็นการกระทำที่ส่งเสริมการละเมิดวินัยสงฆ์และเป็นแรงจูงใจให้พระอาบัติ การบริจาคเงินให้คนขอทาน หลายคนเชื่อว่าการให้เงินแก่คนขอทานตามท้องถนน เป็นการให้ทานที่ทำง่าย และเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับโดยตรง ซึ่งนั่นก็เป็นความคิดที่ถูกต้อง เว้นแต่ว่าขอทานสมัยนี้ มีส่วนน้อยที่เลือกอาชีพนี้เพราะความลำบากจริงๆ บางคนถูกครอบครัวบังคับ บางคนถูกกลุ่มค้ามนุษย์พามา และร้ายแรงที่สุดคือการโดนตัดแขนตัดขา เพื่อเพิ่มความน่าสงสารจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมานั่นเอง ดังนั้นการที่เราให้ทานกับคนขอทานที่ตกเป็นเหยื่อของเคสเหล่านี้ จึงถือว่าเป็นการสนับสนุนมากกว่าเป็นการให้ทาน แน่นอนว่าเราแยกไม่ออกว่าคนไหนลำบากจริง หรือคนไหนทำตัวลำบากกันแน่ ดังนั้นจึงเกิดคำถามตามมาว่า การให้ทานแก่คนขอทานเป็นการทำบุญหรือเป็นการส่งเสริมกลุ่มมิจฉาชีพกันแน่ คิดง่ายๆว่าถ้าเราได้ทำทานไปแล้ว แต่ดันเกิดความไม่สบายใจขึ้นมา มีความกังวลว่าเรากำลังให้เงินแก่กลุ่มมิจฉาชีพโดยตรงหรือเปล่า การให้ทานในครั้งนี้จะไม่ถือเป็นการทำบุญ หรือการทำบุญแต่ไม่ได้บุญนั่นเองครับ ทุกวันนี้การเป็นคนดีอยู่ยาก สังคมบังคับให้เราใช้ทางลัดเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ ชื่อเสียงเพื่อนฝูงและเงินทอง การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรามีความสุข แต่สังคมจะอยู่ไม่ได้เลยหากปราศจากคนดี ทุกคนจะแข่งแย่งชิงดี ไม่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทำให้สังคมเกิดความวิปริต ดังนั้นทุกคนควรหมั่นทำความดีสม่ำเสมอ แต่อย่างที่เราได้บอกกันไปว่าการทำความดีต้องมั่นใจด้วยว่าไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อฝ่ายใดทั้งสิ้น ขอขอบคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ